สาม สอง เอ้ยเสร็จสักทีถึงมันจะยังไม่เสร็จก็เหอะโคตรเหนื่อยเลยวะแม่ง
Yo what's up bro?
โอ้โยมีอะไรเหรอโอ้ยมีอะไรเหรอ bro
เอ้ยผมจะ
ฮะ
ผมจะชวนชวนพี่ไปที่ที่หนึ่งอ่ะไปด้วยกันต่อ
อ่าก็ได้นะ
แบบแรกถอดชุดเกราะออกก่อน
ถอดชุดทำไมต้องถอดด้วยวะ
ไม่ให้ถอดอ่ะทำไมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะนำเลยพวก
แป๊บนึงเบาเสียงเกมครับ
โอเคเลยโอเคเลยโอ้จะมืดเลยด้วยพวกโอ้ยกระตุกจังเลยโอ้ยโคตรกระตุกเลยเฮ้ยรอหน่อยก็ได้นะพวกนี่จะไปไหนเนี่ย
ดังชิบหาย อืมใครช้าเป็นเกย์จำไว้
เอ้ยไอ้นี่ติดปีกบินเลยไปไหนเนี่ยรอด้วยพวกเอ้ประตูนี้คุ้นๆนะเออไอ้นี่ดิ
ใครช้า เออ
อืม
อืม
อืมเอ๊ะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวที่ที่ไหนเนี่ยคุ้นๆจังเลย
อันดับแรกจะมาสู่ตู้ผมแล้ว
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะว่าแต่ที่นี่คุ้นๆหน่อยนะพวกซอมบี้ด้านหลังสามตัวก็เดินมาหา
ฝากจัดการด้วยขอบคุณมาก
ว่าแต่ว่าเรามาที่ทำไมเหรอ
เอ่อเดินข้ามสะพานไปแล้วก็อ่านป้ายดีๆด้วย
ได้เลยอะไรอะสภาป่าชมพูอะฮะ Welcome to สภาเวลาสามสิบเจ็ดศพ What the fuck โปรดจำไว้ว่าเวลาเดินดูทางไว้ด้วยศาสตร์แม่ง
อืม
เกิดจากอะไรกันเนี่ย
อ๋อคุณก็ดูดิโอ้โหนี่ดูนี่นะเห็นเหมือนมันมีรั้วใช่ไหมไอ้ไม้ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็แบบเนี่ยอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม
อืม โอ้แล้วจะมาไงพวก
เออการสาธิตที่ดีพี่
แล้วไงต่อ
ก็เดินตรงไปดีๆแล้วกันนะระวังตกด้วย
นี่เดินไปไหนอะ
ตามตามมาสินะอ่ะผิดทางทด
อะไรเนี่ยจะพาไปไหนเนี่ย
ตามมาเถอะนะ
โอเคโอเคโอเค ชิบ
ระวังด้วยเบอร์รี่
เดิน
ระวังพุ่มไม้กินคนด้วยไอ้พวกเบอร์รี่พวกนี้มันกินคนได้นะเว้ย
จริงเหรออ้อยกระตุกอ้อ จริงเหรอ
โอ้โอ้โห ใช่
ไปกินคนด้วยเหรอไปกินคนยังไงวะ
อยากลองไหม
ก็ได้นะ
ลองยืนตรงนี้ดูลองยืนตรงนี้ดู
เออโอเคเชื่อโอเคโอเคเชื่อเชื่อไม่กินคน เดี๋ยวนะ
ในเมื่อ
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
อืม
นี่อะไรเนี่ย
งานเทศกาล อย่างหนึ่งไม่รู้
ว้าว
ในในในขอนำเหนือตรงนี้เลยมาดู
นี่อะไรเนี่ยอย่าบอกนี่คือปืนใหญ่อะ
แน่นอนปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองใส่อาร์มสตรองเล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
ที่นี่เล่นของยากตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
เผื่อมองเห็นไม่ชัดแป๊บนึง
โอเคเลย
อ่ะเผื่อมองเห็นไม่ชัด
เออ
เน้นๆเลย
โอ้ปืนใหญ่เดียวอาร์มสตรองจริงๆด้วย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเราก็จะ ตรงนี้
อ่ะฮะ
น้ำพุตรงนี้ไงมีอะไรแปลกอ่ะมันมันก็แค่น้ำพุ
โอเค โอ้ย
แล้วก็มีร้านค้าที่ไม่มีใครมาขายอะไรทั้งนั้น
อืมแถวนี้ก็ดูเงียบเหงาดีเหมือนกันนะ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นอ่าที่ขายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีคนขายไม่มีคนมาซื้อเพราะว่าแม่งมีแค่เราสอง
เฮ้ยเดี๋ยวตรงจุดนี้ก็ดูโรแมนติกดีนะ เนี่ย
ตัดต้นไม้ทิ้งแม่ง
เพื่ออะไร
โอ้โห มากินข้าวกันแล้วก็แบบหันไปต้นซากุระโปรยปลายสวยงามโอ้โห
อืม
ตัดทิ้งแม่ง
<laughs> ทำไมตัดทิ้งวะ
อิจฉาริษยา
อิจฉาริษยาแล้วไงต่อพวกมีอะไรอีกไหม
แล้วเราก็จะมีกระสือลอยอยู่ตรงนั้นเว้ย
เอะ what What the hell
กระสือปกติของประเทศไทยไม่ใช่เหรอ
เอิ่มนี่ครั้งแรกที่เห็นเลยนะแต่มันดูเหมือนไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม เอาตรงนั้นเราควรสนใจกระบองเพชรข้างหลังมากกว่าว่าทำไมมันยาวได้ขนาดนี้
นั่นดิ นั่นดิ
มันไม่ใช่กระบองเพชรด้วยมันคือกระบองเพชร
มันไม่ใช่กระบองเพชรแต่มันคือกระบองเพชร
ตามนั้น
สำหรับใครที่ปอดมีปัญหาก็อย่าเล่นเลยเลย แล้วไงต่อพวก
แล้วเราตรงนี้ที่มันเป็น signature อย่างหนึ่ง
ใน signature
เครื่องจำลองฟาร์มกระบองเพชรอัตโนมัติซึ่งเอาไว้จำลองจริงๆทำหาเหวอะไรไม่ได้เลย
เอ้าจริงดิ
จริงมันทำอะไรให้ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระบองเพชรแม่งโตขนาดนี้แล้วแม่งยังตัดไม่ได้
เฮ้ยแต่กล่องนี้มันตัดได้นะ
กล่องอื่นมันตัดไม่ได้ไงเข้าใจไหม
โอเคโอเคแล้วไงต่อ
แล้วเราก็จะมีต้นไผ่ ไม่เล่นมุกนั้นแล้วกันนะ
โอเค
มีที่ให้กระโดดข้ามตรงนี้
เอาจริงทำเป็นทางเดินดีไปจริงๆต้องกระโดดข้ามเนี่ย
ทำไมอ่ะ แล้วเราก็จะมีต้นหญ้าสูง
ต้นยาสูบ
เดี๋ยว ทำไมต้นหญ้าสูงมันเยอะจังเลยวะ
เอ้า เอ้าคุณเป็นคนทำไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคุณต้องมาถามด้วย
เชียต้นหญ้าสูงมันอย่างเยอะ เพิ่งเห็น
เอ้า โอ้โหคุณเป็นคนทำอ่ะแล้วคุณมาพูดเห็นอะไรตอนเนี้ย
แล้วเราก็จะมีร้านค้ามากมายที่เคยพูดไปแล้วลองนับดูซิว่ามีกี่ร้าน
อืมสาม ห้า เจ็ดล้าน เยอะเหมือนกันนะเจ็ดล้านขายแล้วประมาณเจ็ดล้านเนี่ย
ใช่ตั้งเจ็ดร้านเลยเนี่ยถึงแม้จะมีร้านเยอะแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบมึงอยู่ดี อ๋อใช่มาโลเปเล่นอะไรกันหน่อยดีกว่า
อืม
รับอะไรดีครับ
เอ่อเหมือนเดิมครับ
เอ่อคุณมาสั่งครั้งแรกนะครับ
เอาจริงดิ เอ่อเอาเป็น แครอททองสักอันหนึ่งแล้วกัน
หมดครับ
อืมโอเคดีนะที่เอาขนมปังมาอยู่ไม่เป็นไร
จะสั่งไม่สั่งครับ
เออสั่งก็ได้สั่งก็ได้อ่าเอาเมียเออ ร้านคุณมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
หมดทุกอย่างครับ
แล้วจะเปิดขายเพื่ออะไรเนี่ย
เอามันก็ไม่เอามันไม่มีคนซื้อก็เปิดขายไปงั้นแหละ
แม่ง
แล้วเราก็จะมีน้ำพุตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นที่เคยพูดไปแล้วจะพูดอีกรอบ อ๋อใช่เรามีที่นั่ง
เอ้ยที่นั่งนี้ก็โรแมนติกดีนะ
ตัดต้นไม้ทิ้งแม่ง
ใจะเย็นพวกเออตรงนี้ก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะ
อืมอืม
อืม ว่าแต่ว่าแต่นายทำว่าแต่ว่าแต่คุณทำงี้หมดเลยเหรอ
จ้างเขาทำ
<laughs> จ้างก็ทำ ทำไมอ่ะ
คุณดูด้วยแม่งเยอะชิบหายใครจะไปนั่งทำวะ
เฮ้ยแต่มันก็สวยใช่เล่นนะเพราะว่าไอ้กระสือบนนั้นมันเกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้ อ๋อ
Signature อะไรของคุณนะ
ดู อ๋องานมาดูความญี่ปุ่นมากเกินไปไงต้นซากุระอะไรอย่างงี้ก็นั่นไงจัดกระสือให้ตัวหนึ่ง
แล้วมันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ความเป็นไทยแบบเน้นๆเลย
อืมแล้วมันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
เอ่อ มั้ง
ทำไมต้องมังด้วยทำไมต้องมังด้วย
ไม่รู้เลยลองปีนขึ้นไปหามันดูมันอาจจะแดกหัวพี่เลยก็ได้
โอเคมี scaffolding ไหม
อืมและ ผมมีอะไรบางอย่างที่จะให้ดูเว้ย
อะไรเหรอ
มายืนข้างๆผมนี่มา
โอเค แล้วไงต่อ
พร้อมยัง
หึ โอเคพร้อมโอเคพร้อมแล้วทำไมเหรอ
พร้อมไหม สาม สอง หนึ่ง
นี่พวก มันไม่ได้แย่เลยนะ
แน่นอน
羽がない天使は僕に言った。家と帰る地図をなく
ตายแล้ว
ออกมาก่อน
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมาลงมา
กวนตีน
乾いた絵の具に水を差す。この目が光を失っても僕は描いてみせる。この手が力を失ってでも僕は描いてみせる。威張ってる捨て猫が笑ってた。